ครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำการดามหางนะครับด้วยแท่งคาร์บอนไฟเบอร์นะครับหางเวลาเราฝึกนกมานานๆเนี่ยจะล่าเหยื่อหรือจะอะไรเนี่ยครับสุดท้ายแล้วหางเขาก็จะมีหักงออะไรอย่างเงี้ยนะครับนะครับอย่างอันเนี้ยใช้ความร้อน รีดให้ตรงก็แล้วพยายามติดกาวก็แล้วแต่ใช้ไปก็ยังจะหักอยู่ดีเพราะว่าแกนเขาได้แตกไปแล้ว หางเนี่ยครับที่เราใช้ความร้อนอ่ะมันงอมันหักแล้วเราใช้ความร้อนรีดให้เขาตรงกลับมาได้เนี่ย ยังไงด้านในของหางครับมันก็จะอ่อนแออยู่ดีเมื่อไหร่ที่มีแรงงอเข้ามามันจะหักที่เดิมอีกอยู่ดีนะครับ ครับผมอย่างตรงเนี้ย วิธีใช้แท่งคาร์บอนไฟเบอร์ดามเนี่ยประโยชน์เขาก็คือ เราสามารถรักษาหางเดิมเอาไว้ได้เลยนะครับใช้ได้จนหมดฤดูกาลเลยกลับมาแข็งแรงแทบจะแข็งกว่าหางเดิมด้วยซ้ำเพราะเราจะใช้แท่งคาร์บอนไฟเบอร์เนี่ยแนบเข้าไปกับ แกนขนนะครับด้านล่างนะฮะ แล้วก็ ประโยชน์อีกเรื่องนึงก็คือ มันหักตรงไหนเราสามารถต่อตรงนั้นได้เลยเพราะว่าต่อให้ในขนเนี่ยแกนมันเล็กมากจนเราไม่สามารถสอดอะไรเข้าไปได้เนี่ยยังไงเราก็ดามได้อยู่ดีเพราะเราดามจากด้านนอกนะครับไม่ได้สอดเข้าไปด้านใน นะฮะ ประโยชน์เขาก็คือถ้าเราดามไปแล้วเนี่ยอันนี้มันโดนกาวไปแล้วถ้าสมมติไม่โดนกาวนะครับมางอเส้นเนี้ยเราดามข้างล่างเนี่ยเรามองจากด้านบนเนี่ยเราจะไม่เห็นเลย นะครับว่านกอันนี้เคยเคยต่อหางมานะครับแล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือขนเนี่ยถ้าเรา ถ้าเราตัดต่อนะครับเส้นขนเนี่ยจะไม่มาเรียงกันกลับมาแนบกันแบบเนี้ยเหมือนเดิมอีกแล้วแต่นี่ด้วยการที่เราไม่ได้ตัดนะครับเราใช้หางเดิมแล้วดามด้านล่างเนี่ยมันก็จะเนียนกิ๊บอย่างนี้เลยนะครับ แนะนำกันดูนะครับ ดามหางนี่คือหางที่ยัง ไม่ได้หักออกไปนะครับแต่ว่ามัน มันยังติดอยู่อะลุ่งลิ่งนะครับเนี่ยอันเนี้ยเห็นไหมหางเนี่ย หักออกซ้ายออกขวาไปแล้ว นะครับเดี๋ยวเราจะใช้ แท่งไฟเบอร์เนี่ยครับกับกาวตาช้างดามมัน ครับมาดูกันครับฮะตรงนี้นะครับเราจะเห็นว่ามัน หางมันแตกเลย เนี่ยนะครับ แตกออกมาแล้วเนี่ยตอนนี้เราเรารีดไม่ได้แล้วแหละ รีดยังไงก็ไม่อยู่แล้วนะครับเราต้องใช้วิธีการนี้แหละ กาวตาช้างหรือว่ากาวร้อน ครับ สองนี่เป็น แท่งไฟเบอร์นะครับจะใช้ประมาณยาวเซนครึ่งนะครับ เป็นแท่งไฟเบอร์ประมาณหนึ่งมิลเนี่ยเอามาเหลาเอาใหญ่กว่าเข็มเย็บผ้าหน่อยนึงครับเหนียวยืดหยุ่นได้ครับ ไม้จิ้มฟันนะครับ หักหัวออกด้านหนึ่งเอาไว้กดแท่งไฟเบอร์เนี่ยครับเวลาเราให้มันแนบกับกับแกนหางนะครับ กระดาษแข็งนะครับเอาไว้สอดหางให้มันแยกออกจากหางเส้นอื่น นะครับ ฟอกกี้ เอาไว้ฉีดเวลาให้กาวมันแห้งเร็วนะครับ อันดับแรกนะครับใช้กระดาษแข็งที่เราเตรียมไว้นะครับ สอดเข้าไป เพื่อที่จะแยกขนที่เราต้องการจะต่อนะครับ เราพยายาม ดัดนะครับ ให้ขนตรงเหมือนเดิมนะครับ ตรงไหนที่มันแตกมันออกมาอะไรอย่างเงี้ย เราอาจจะใช้เครื่องหนีบอะครับ ใช้ความร้อนอะหนีบทำให้ขนมันตรงเข้ามาก่อนก็ได้ นะครับ แต่ว่ามันจะไม่แข็งแรงหรอก เพราะว่าแกนมันแตกไปแล้วนะฮะ ทีนี้ ใช้ไฟเบอร์นะครับ ที่เราเตรียมไว้นะครับ วางลงไป ตรงช่วงที่เราจะต่อนะครับ ด้านข้างนะครับของแกนขน เราจะใช้ไม้จิ้มฟันที่เราเตรียมไว้นะครับ เขี่ย เขี่ยให้มันอยู่ในตำแหน่งที่ ที่เราต้องการนะครับ โอเคนะครับ พอเข้าตำแหน่งปั๊บ มือนิ่งๆนิดนะครับ แล้วก็ ต้องมีผู้ช่วยดีๆหน่อย จับนกให้นิ่งเลยนะครับ ขั้นตอนนี้สำคัญมาก อย่าหยอดยาวกาวเยอะเกินนะครับ เพราะว่า มันจะไหลไปตามขน ทำให้ขนติดกันเป็นแพรเลย โอเค หยอดนิดเดียวก็พอแล้วนะครับ เดี๋ยวกาวจะไหลไปเองนะครับ มันจะโดนดูดไปตาม ตามแท่งไฟเบอร์เองเลย ใช้ไม้จิ้มฟันที่เกี่ย กดด้านข้างนะครับ ของไฟเบอร์ให้มันแนบเข้าไปกับ ตัวขนเลยนะครับ ผมใช้ปากเป่าอะ ให้กาวมันแห้งเร็ว ช่วงอย่าลืมนะครับ วิธี การหยอดกาวอย่าให้มันเยอะนะครับ ค่อยๆหยอดทีละนิดแล้วให้กาวมันไหลไปเองนะครับ เข้าไปตามซอก เติมตรงหัวนิดนึง โอเค ช่วงหัว หัว หัวของ แท่งไฟเบอร์ครับ ให้มัน ได้กาวเยอะนิดนึง มันจะได้สนิทนะครับ ไม่อ้าออกมา ครับ กดให้แน่นไปแป๊บนึงนะครับ โอเค พอถึงขั้นตอนนี้ พอกาวเริ่มแห้งดีแล้วอะ จากนี้เราใช้น้ำฉีดได้เลยนะครับ เพราะว่าปล่อยไว้นานๆ เดี๋ยวนกเราจะเครียดเกินไป กาวเนี่ยนะครับ ฉีดเพื่อให้ กาวตาช้างเนี่ยแห้งเร็ว พอโดนน้ำปุ๊บมันก็จะอาจจะเป็นสีขาวๆนิดนึง แล้วก็ถ้าจะแห้งแล้ว ครับผม เอามือเช็คดูนะครับ ว่ากาวแห้งแน่แล้ว ดึงกระดาษแข็งออกเลยครับ โอเคครับ นี่นะครับ เส้นนี้นะครับ เป็นเส้นที่เราต่อ เพื่อนๆดูนะครับ หลังจากที่เราต่อ จับที่โคนนะครับโยก แข็งโป๊กเลย ครับใช้ได้ต่ออีกนานเลยครับ โดยที่เราไม่จำเป็นต้องต่อหางใหม่นะครับ ใช้หางเดิมที่มันงอลุ่งลิ่งถ้าเราไม่แก้มันเนี่ย อีกไม่นานหักแน่นอนครับตอนนี้เราแก้แล้วครับก็เป็นอย่างนี้ครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เราแก้แล้ว แข็งโป๊ก เหมือนเดิม ครับหลังจากเราติดคาร์บอนไฟเบอร์เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเห็นเป็นแบบนี้นะครับจากด้านล่าง เห็นเป็นแท่งคาร์บอนไฟเบอร์เล็กๆนะครับติดอยู่ข้างแกนขน ครับผมเห็นอย่างนี้นี่แข็งแรงมากเลยนะครับต่อให้มันจะเป็นแท่งเล็กๆซึ่งเล็กกว่าแกนขนของนกเดิมก็จริงนะครับแต่จะแข็งแรงมากๆนกกัดไม่มีทางหลุดนะครับ ฝากไว้ใช้กันนะครับสำหรับนกล่าเหยื่อจะให้บินดีๆก็ให้หางมันครบ พยายามช่วยกัน ดูแลหางให้ดีๆนะครับจะได้ไม่ต้องมานั่งซ่อมกันโอเคครับผม